เว้าใหม่ดู ตกตกตก ว้าว ดีครับมาดู ดีครับ ยกมือ สบายดี ยกมือสบายดี สวัสดีครับ ป้าลุง
อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ปิ้งกบ กินกินกิน
สวัสดีพี่น้อง
เด็กๆก็ลงไปเถียงนาเพิ่นพี่น้อง
ตาเคยบอกชวนขึ้นมากับเพิ่มยังบ่จะขึ้นข้างหลังไปนะแม่ ตากระเพอยู่แท้นะมาให้หน้านะ
หึ
ตักมันเท่มันขุ่นด้วย
ยามมันสิไปเฮ็ดใหม่อยู่ดอก มาตัดกระตุกก่อน ตุกน้ำมันเครื่องก็บ่มีบ่
กระตุกมันบ่อยู่บ่
ตุกเสื้อมันบะมันน่ะเกิน มันห่อยเกินกระตุกน้ำมันเครื่องมันทน ดำปีปี ดำปีปีแล้ว มามามาพี่น้องมา
กินข้าว
สบายดีมาเด้อมาเด้อ
ตัวดำปีปีก็ว่าโลดกินโลดแล้ว
ดำปีปีคือมันว่าแล้วปิ้งกบใหม่
ยังคือไปเห็นน่ะ
หึ
ที่อยากคือไป ห่างเจ้า
เทปูน
หึ
เทปูนลงเสา
เอาที่ลงเสีย
ยังเขาดึงไฟมันกง
เออ
เรียกว่าฉัน
คันมันโป่งมันกงบ่
กง มันอ่อนๆนะ
เด็กบางเนาะ ไปจะสอบ
หึ
ไม่จะสอบไป
ช่องเข็น
ไม่เป็นจิรักนะ
บ่ได้เทหลักเดียว
เนาะ มันสิเป็นมันเป็นขับมันนี่เนาะดึง มันแค่น้ำหนักตัวนี้เนาะรักนี่ มันได้ดับปิดปีมา
กินหยัง บ่เผ็ดดอก
มันคือนั่นน่ะ หืดเลย คือแห้งเลย
ง่ายเจ้ามาให้เห็นสมูนะ
มาพี่มาถึง นี่จะเป็นยัง เฮ็ดบ่มาดูใหม่บ่ ดูดู
เอายังเอายัง
เฮ็ดเฮ็ด
มามาจ้าหามา มานั่งทั้งพี่นั่งทั้งพี่มา
ให้แม่ไป
กินบ่คากบนะ กินบ่กบนะ อย่าขยับที่เขาติดน้ำ
เรียนดูมันจะรู้
สบายดีปะลุงก่อนฮะสบายดีปะลุงก่อนทุจ้าปะลุงก่อนทุ
ไปบ่ได้กินจ้ะ
เดี๋ยวนี้ไอ้เกิกนี่ นี่ เออเชื่อเฮ็ดไป อย่าไปเซ็นของ เดี๋ยวเราจะ
แล้วก็อาบเงิน
ให้อันนั้นแล้วอ่ะ กินบ่นี่ กินบ่นี่ เอาให้ไป กินข้าวใส่น้ำ กินข้าวน้ำ
อื่น
ปลาลุงใช้ปลาลุงเด้ สวัสดีค่ะพี่ยัง อย่าเฮ็ดแม่สิเอาให้
สวัสดีสวัสดีแม่
ใช่
มันฮ้อน อ่ะ เอา ทิมทิม ทิมตกผือ มันก็จะกินแกงหน่อไม้นะบ่ทิมทิมเนี่ยว่ะ ทิม เอาครบเนี่ย
ยังอยากฮะ
ให้มันนั่งตักแม่ เดี๋ยวแม่จะเอากบให้กิน กินบ่กบ แซ่บไหม กินกบ
กินกระเทิน
ปลามันยำ ปลามันเอาสิมา
ได้ได้
มาทำไมนะ
ยังมาชิบ่
เอาเอา
ค่ะเลย กลางบ่หาตัวกลางกันดีอยู่ ยังออกมาบ่อื่น
นั่งลงนั่งลง
ยำพ่อ
นั่งลงอยากกินแกงหน่อไม้บ่
มันยังกินอยู่ จากแต่ลูกไม้
อยากกินหน่อไม้บ่ ขอบคุณครับก่อน ป้าลุงก่อน ดีครับก่อน
จับ
พ่อก่อน ย่า
นี่ครับเหรอ
ดีครับป้าลุง
น่าจะป่า หนูจอกหน้าทรงเขาน่ะ มันมีเหรอฮะ
ดีครับป้าลุงอะไรนะ เป็นอะไรสูบไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ้าวไปโจกเนี่ยทงมันตกอยู่ในทงหั่นเนาะ หาเนาะ เพราะมันจะวนแต่ทงน่ะ
กินบ่
ยังไง
กินบ่อึ บ่อึบ่
นั่นบ่
อยู่ชื่อ อะไรใกล้เด้อไปสมัย
มันบ่อยากกินนะ
เอาน้ำใหม่บ่เอาน้ำใหม่เอาค่ะ
บ่มีแนวกินมีแต่กินก็กิน ยังกับบ่กิน
นอนบ่ โดดไล่ไปเลยดึงไปเลย
มาจะลงมามามาจะลงบ่ต้องลงเองดอกเจ้าสอ โอ้ยขึ้นมาอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
ไหม ล้างมันไหม
โอ้ บ่แม่นสิบ่ ดีครับป้าลุงเอาดู ดีครับป้าลุง บอกจริง
ไก่น้อยอ่ะ
แห้งเกลือแห้งบ่หูจักไปหากินเลย เถียงอะฮะ
เดี๋ยวมันจะดีมันก็แล้วดอก เอามันกิน
ไม่ได้เข้า
นะฮะมันเกลือกินไม่จุดไก่ใหญ่กินเบิด
มันจะเข้า เขาจะกินแต่เช้าใช่ไหมโซ่มกเลยแล้วมาวุ่น เรื่องอื่นแล้วก็ไป อยากมาอีก
โย่กัดหัวมันหรอบ่ มือใหญ่กบใหญ่เสือเอ้ย
กลางมันคายทิ้ง
ไป
คาย
คายออกมากายออกมาคายออกมา
คนด้วยคนถิ่นด้วย คน
เอ้ย
มึงอย่ามากัดชบอ่ะนะกัดชบอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
แกงใหม่บ่
เอาขาใส่บ่เอาใส่สิ เอาเฮ็ดบ่
พวกคนอื่นคือว่าออกเลย อย่างนั้นไม่ออก
เรือไหม้เลย
เขาหากันเต้น โอ้เบิ่งว่ามันสิถึงไหม
เอาไปตีไก่ไปตีไก่
ตีไก่เอาตีไก่ดีๆไปหน่อยไก่มาเดี๋ยวตีมัน ปล่อยลงล่างครับ ปล่อยลงล่างครับ ปล่อยลงปองครับลูก ปล่อยลงปองครับ ถิ่มลงครับ ถิ่มลูก ถิ่มมาดีบ่
อย่าไปเด้อ เอาน้ำบ่ฮะ
มันเย็นบ่
มันเย็น
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนบ่เพียง
อยากว่า
ใจเย็นๆ จอกมาไปจอกชมพู่อยู่ท้าย แม่ไปเอานั่นมาจอก
แม่ไปจอกก่อน
แม่เอาแกงมามาเฮ้ยเฮ้ยมาหาร่างนี้ดูจอกอ่ะ ชมพู่มาหามือสาย
ดูได้ไหม
ตักกินเลย
ได้อีกบ่
เอาอีก
หอยทะเลโอ้ย
ฮัลโหล
กินเหือ มันเขาอาบเหือ
ยับเข้าไปอีกหมอนะมันย่อยสิ เย็นไหมแม่พ่อ
เย็นน้ำให้แน่ เย็นให้แน่
มาเห็นไหมมา โอ้ย
โอ้ย
ให้พ่อนั่นแหละเย็นให้
ให้ยินให้ก็ให้ยินแน่
ยินเองโลดยินเองโลดกันนั่นน่ะ
เย็นเองดูบางครั้งคนเก่งนะ โอ้ยบักเข่าน้อยเลยผมดู
มันจะใส่แต่แม่มันเลย โอ้ยบ่ได้ให้ยินให้ก็บ่ให้ยิน ถ้าบ่แม่น่ะบ่กิน
แม่อยู่นั่นนี่นะ
แม่อยู่แล้วใส่แม่รู้บ่มาเอา ใส่เด้อ
มันบ่ให้แม่บ่ยาก
ไปเรียกคนงานดอก
น้ำ
ไปแล้วไปก็ไป คือไปส่งเนยไปโรงเรียนน่ะ
เขาอยู่ไปนั่นแหละ
กูก็ไป
ส่งเปียกก็ฮะ
ลูก ดีไหมบ่
เฮ้ย
ไก่ไก่กินไก่กินไก่ไป น้ำขาวบ่
จำปนจำปน น้ำปน
มาก่อนมา
น้ำปนนะ
จับแกงหน่อไม้เปิดมันดู
มันกินอะไรเย็นเลย
ใส่ขาวบ่
กินบ่แกงหน่อไม้เนี่ย
เออใส่กับขาวอ่ะ โอ้ยน่ะคนน่ะจับความโอ้ จับความมาดีเนาะลูกเอ้ย
เนาะเอ้ย
โอ้สิทับเด้อฮะ
เดินลงมา
เดินมาค่อยๆ
ไปนอกค่ะ
เบิด แต่โทรศัพท์ก็ฮ้อนฮ้อน
เฮ็ดเอง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม